สนับสนุนโดย Artofgolf Design Your Game ครับผมเมื่อกี้เนี่ยหลังจากได้ดูการอบไปแล้วนะครับแล้วสกินเองเนี่ยขออนุญาตไปหาลูกค้า เรียกว่าวันนี้เนี่ยผมเองเนี่ยเอาพี่กบมาด้วยนะครับพี่กบเนี่ยก็เป็น
ครับ
fitter ของทาง Art of Golf นะครับลูกค้าหลายๆคนก็รู้จักแกอยู่แล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมเองเนี่ยมาถึงโรงงานเนี่ยก็อยากให้
ครับ
เดี๋ยวให้ fitter นะครับผมมาถามคำถามกับคนทำไม้เองเลยว่า มีคำถามอะไรที่ค้างคาใจอยู่ว่าเอ้ยอยากจะถามมากๆเลยว่าเอ๊ะปัญหานี้คืออะไรอันนี้คืออะไรเนาะ
ที่ทำมาตั้งแต่ตอนแรกในการ roll ถูกไหมครับพี่
ถูกต้องครับ
พอ roll เสร็จมันก็จะมีสเปคตามรายละเอียดที่พี่ต้องมาปรับอีกครั้งถูกไหมฮะเพื่อที่จะมาหาค่าตัวเลขตัวที่เหมาะสมและ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ได้100%ที่สุด
ใช่ครับ
ถูกไหมครับพี่เบนซ์ดูพี่เบนซ์ sample การทำให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับโอเค
ได้ครับได้ครับ นี่นะครับ พอเราออกมาแล้ว 3 ชั่วโมง ออกมาจากตู้อบ
ครับ
เราจะได้มาเป็นลักษณะนี้ถูกไหมครับ
ก็คือเป็นก้านดำๆเป็นแผ่นคาร์บอนดำๆเนาะ
เป็นก้านดำๆครับ เป็นแบบคาร์บอนดำๆนะครับแข็งแล้วนะครับ
ครับ
ทีนี้เราก็มาเริ่มกันเลย เราจะมาชั่งน้ำหนักดูก่อนเลยว่า
ครับ ชั่งน้ำหนักดูก่อน
ได้เท่าไหร่
ครับผม
พอเราได้
ตัวนี้ 68.3 กรัม
68.3 ใช่ไหมครับ
ครับผมแล้ว
พอได้ปุ๊บ เราก็ไปหา
ครับ
คือเรามาตัด หัวตัดท้ายถูกไหมครับ
ตัดทิปกับตัดบัต
ครับ
ครับผม
ครับผม
ตัดตรงเนี้ยเพื่อ เราต้องสมมุติว่าเราจะทำวันนี้ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ผมจะทำ 270 270 นะครับ
270
คือค่าอะไรเอ่ย frequency
คือค่า frequency ใช่ไหมครับโอเค
ถูกครับครับ
ค่า
ครับ
แล้วก็
CPM เนาะใช่
ครับผม
ครับ
โอเค
ด้านนี้ผมจะทำ 9.0
เป็นทิปอ่อนทิปแข็งใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับความใช่ความอ่อนนะครับ
ทิปอ่อนทิปแข็งคือ tip stiff หรือว่าเป็น soft tip ประมาณนี้ถูกไหมครับ
แป๊บนึงผมถามนิดนึงอันเนี้ย270เนี่ยผมว่าผมเข้าใจแล้วคือ CPM
ครับ
ไอ้ 9.0 นี่คืออะไร
ครับผม
เนี่ยครับตรงช่วงนี้ที่
คือทิปความอ่อนความแข็ง soft tip หรือ
ครับ
tip stiff ประมาณนั้น
แล้วมัน
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
โอเคอ๋อก็คือเป็นความอ่อนความแข็งใช่ไหม
ครับเป็นตัวนี้ครับ
อ๋อ
ถูกไหมครับ
ครับผม โอเคครับ
โอเค
อันดับแรกนะครับ
วัด CPM ก่อน
คือต้องวัด
ครับ
เอาวัดตรงตามสเปคที่เขาเขียนมา
ดูก่อนครับ
284
284
ก็คือมันเกินไปถูกไหมครับเกินตาม
ถูกไหมครับถูก เพราะว่าเราต้องเอาตรงนี้ออกให้หมด เพราะว่าเราแข็งไว้ก่อนประมาณ
ครับ
10 ถึง 15
โอ้โห
ครับผม
ก็คือกี่เฟกพี่กบ
ก็ประมาณ2เฟรก
ครับเป็นก้าน
โดยเฉลี่ย
คือถ้ามากกว่านี้เราก็จะไม่ฝน เพราะจะฝนมากไปถ้าสมมติ
จะไม่ฝน มันจะบาง
20 ขึ้น มันก็จะฝนมากเกินไป
มันจะทำให้กล้ามันจะไม่ดี
มันก็จะไม่ดี มันก็ไม่ได้ขนาด 10 ถึง 15 เนี่ยดีที่สุด
ดีที่สุด
โอเคก็คือต้อง
ก็คือไม่
ครับ
หนาจนเกินไป
ไม่หนาจนเกินไปเป็นก้านที่ดี
โอเคครับ
คือก้านทุกก้านเนี่ยต้องฝนทิ้งใช่ไหม
ครับผม
ครับต้องฝนทิ้งครับทุกก้าน
ไม่งั้นถ้าเกิดไม่ฝนแล้วมันจะเป็นยังไงไม่ดียังไง
ก็คือ
ขนาดไม่ได้
ก้านเนี่ยครับในเวลาโลเนี่ยก็จะมีกิฟมีอะไร คือบางทีอาจจะเป็นลูกคลื่นลูกอะไรอาจจะมีคืออุปสรรค
อ๋อมันไม่ได้กลม 100%พูดง่ายๆ
ใช่ครับ บางทีก็คือมันก็บางทีมันก็จะมีคลื่นมีอะไร
อ๋อ
โอเค
พอเราได้เราวัดขนาดเรียบร้อยแล้วปุ๊บโอเคครับ เราจะลงมือทำเลยดีกว่าครับ
อ่ะพี่เว้นลงมือทำโชว์เลย
ครับผม ต่อไปเราก็ต้องมาเปลี่ยน ผ้าใบก่อนนะครับ เปลี่ยน อันดับแรกเพราะว่าต้องเปลี่ยนตัวนี้ก่อนครับ
อันนี้ก็คืออ๋อ
เพราะจะมี2เบอร์
อันนี้เมื่อกี้เป็นแบบอะไรอันนี้
อันนี้ละเอียดครับ อันนี้หยาบ
ละเอียดนี่หยาบ
อันนี้
อัน
ก่อน
แบบยาว
หยาบก่อน
แสดงว่าฝุ่นเยอะใช่ไหมครับพี่
ครับอันดับแรกต้องฝนทิ้งเยอะก่อนครับ
ครับ ครับ
ฝนทิ้งเยอะก่อน
ครับ เพราะว่า
อันนี้ให้มันบางน้อยลงก่อน
ใช่ครับ
เสร็จปุ๊บก็ค่อยมาเก็บให้มันกลมถูกไหม
ถูกต้องครับ
ครับผม
โอเค เดี๋ยวให้พี่เบนซ์โชว์ให้เราดู ฮะมีใส่น้ำไหมเหรอพี่
ครับผม
ใส่ทำไมอ่ะ
เพื่อความปลอดภัยครับ
ความปลอดภัยไม่งั้นมันร้อนใช่ไหม
มัน
ฟุ้ง
คาร์บอนเนี่ยมันเข้าอาจจะเข้าร่างกายเรา
อ๋
อ๋
ครับ
อครับผม
อ
เพราะงั้นเราฟุ้งหมดถ้าเราไม่ใส่น้ำนะครับ
ครับ โอเคครับครับผม
โอเคครับอันนี้เข้าใจแล้วนี่ก็
ระวังนี้นะครับกระเด็นนะครับ
ประเด็นนะครับโอเคครับ
นะครับ เราต้องฝนก่อนนะครับ อันดับแรก
โอ้โห
ไปเสร็จปุ๊บ
สุดยอดมากครับเนี่ย
ครับ
ชำนาญมากครับ
ถ้าผมทำนี่ผมว่าก้านหายไปทั้งก้านนะครับพี่
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับต้องระวังมือด้วยนะครับ ทุกอย่างนี่
มือหายไปด้วยพี่
มือหายไปเลยเราต้องระวังนะครับ
โอเค
ครับ
แล้วไงต่อพี่
ครับอันนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็นครับผมเราจะเปลี่ยนเป็นเบอร์ละเอียดละ
เห็นแล้วเหรอ
ละเอียด
แค่นี้
เพราะว่าตรงช่วงปลายเนี่ยมันจะมีกิฟต์เพราะตรงนี้คาร์บอนจะเยอะมาก เราถึงต้องใช้แบบหยาบก่อน
อ๋
อ๋อ
ช่ว
อ
งกิฟต์ช่วงอะไรเนี่ยครับแล้วทีนี้พวกตรงกลางเนี่ยมันเป็นเราใช้เบอร์ละเอียดได้เลย
เมื่อกี้เนี่ยก้านก็จะเป็นลอนๆอยู่เป็นคลื่นอยู่เนาะ
ครับ ครับ
ครับ
นะ
คือนิดๆนะมีหลุมมีอะไรได้
คลื่นนิดๆเดี๋ยวให้พี่เบนซ์ทำต่อให้เป็นแบบอันนี้ก้านพร้อมขายเลย
ครับ ครับพร้อมขายเลยครับตอนนี้ ระวังนะครับถอยหลังนิดนึงนะครับขอโทษนะครับ
โอ้
โอ้
นึกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยว
<laughs>
ลื่นปื๊บลื่นปื๊บนะพี่เบนซ์
ใช่ครับคือ
โอ้โห
ที่เราก็ต้องเช็ค ยังเหลืออยู่เห็นไหมครับ
ยังเหลือโอ้ใช่ยังเหลือ
ยังไม่หมด
ยัง
นิดนึง
นะครับยังเหลือนิดหน่อยเราก็ต้อง
อ๋ออย่างนี้ทำไง
เก็
เก็บงานหน่อยนึง
บงานหน่อยนึง
โอ้โหนี่คือ มันไม่ใช่ง่ายๆนะผมบอกเลย
ครับ
คาร์บอนเนี่ยก็บางนิดเดียว
ครับ
นะครับถ้าทำไม่ดีเนี่ยก็ทะลุ
ทะลุครับไปถึงครับ
เลยใช่ไหม นี่ก็เสียเลยทิ้งเลย
ใช่เราต้องค่อยๆทำครับใจเย็นๆครับใจร้อนไม่ได้ของพวกนี้
โอ้
ต้องใจเย็นๆครับ
เห็นท่านผู้ชมครับเห็นง่ายๆอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ทำมา10 ปีนะฮะ ดูง่ายๆเนี่ยจริงๆเนี่ยผมเองเนี่ย
ครับ
ก่อนเมื่อกี้เนี่ยแอบลองทำก้านหนึ่งครับเรียบร้อยครับมือเกือบขาด
ครับ
นะฮะอันนี้เลยไม่ทำแล้วดีกว่าครับให้พี่เบนซ์ทำดีกว่า
ครับ
นะครับชำนาญกว่า
นี้เราก็จะมาหาค่าแล้ว
หาค่าคือ
ครับเรามา
อ๋อเมื่อกี้วัดไว้284ตัวเลขยังอยู่เลยนี่
วัด ครับครับ
284แล้วเลขที่พี่เบนซ์อยากได้คืออะไร
200 270ครับ
270โอเคเดี๋ยวลองดูซิว่าเป็นไงบ้าง อันนี้คือเครื่องวัด CPM ใช่ไหมพี่กบ
ใช่ครับใช่ครับ
274
ครับ
โอ้ใกล้เคียงเลยนะ
ยังเหลืออีกนิดหน่อยครับ
ครับ
273 273
คือตรงนี้ต้องดูให้ตรงนะครับที่เราวัดหลายทีนี้ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่าเราต้องหาที่ตรงที่สุด
272
ตรงที่สุดแข็งที่สุดเอาตั้งเป็นหลักใช่ไหมครับอ๋อ
แข็งที่สุดตรงที่สุด ครับ ตรงไหนตรงที่สุด ก้านจะตรงและเลข จะสูงเบาไปนิดนึงมันต้องประมาณ270 หน่อยๆ
คือพี่เบนซ์ต้องคอยหมุนรอบๆเพื่อหาจุดด้านแข็งของมันนะครับ
ครับ ครับผม อันนี้เราได้แล้ว เราก็จะทำมาร์กไว้
นี่ก็ mark เอาไว้นะครับ
ครับ
อ๋อ mark ไว้เพื่ออะไรพี่เบนซ์
คือตอนนี้เรารู้ว่าตรงเนี้ย เรายังไม่รู้ว่าแข็งที่สุดแต่เรารู้แล้วมันต้องมีสักด้านหนึ่งแหละ
ที่แข็งที่สุด
ที่แข็งที่สุดเนี่ยไม่ข้างหน้าก็ข้างหลังแหละ
เพราะ เพราะปกติมันจะมีอยู่สี่ด้านถูกไหมฮะ
ถูกครับเพราะเราต้องวัดทั้งหมด4ด้าน
ครับผมโอเคครับ
เราก็ทำตำหนิไว้นิดนึง ทีนี้เราก็ จำไว้ว่าเราจะเอา270ถูกไหมครับ
ครับผม
อันนี้เราได้ละ274กับ
274
274ครับ
272ถูกไหมครับ
274 272
ครับผม
ยัง
ต่างกัน2จุด
ครับทีนี้เราก็จะมาตรงนี้ครับ
นะครับผม อันนี้คือวัดเรียบร้อยแล้วเนาะพี่เบนซ์
ครับผมครับ
เสร็จปุ๊บอันนี้คือเครื่องนี้ไม่เคยเห็นนะเมืองไทย
ตรงนี้ต้องเป็น
มีแต่ช่าง
ใช่ครับ
อันนี้คืออะไรเนี่ยอ
ครับ
ตัวนี้คือ
ย่าบอกว่าลูกพี่คิดขึ้นมาเอง
ตัวนี้มี ลูกพี่เขาคิดให้คนหนึ่งครับเนี่ย
คิดให้คนหนึ่ง
ครับผม
ครับผม
มีเครื่องแบบประดิษฐ์เองเลยนะ
ตรงนี้เป็นเฟสคือจริงๆแล้วต้องเป็นตัวนี้ถูกไหมครับ
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่
ถูกต้องที่เคยเห็นแถวบ้านเราเนี่ย
ต้องเป็นตัวนี้ครับแต่ตัวนี้จะ
ใช่ครับ
เป็นตัวนี้
ใช้กับไอรอนอย่างเดียว
อ๋อไอรอน
ไอรอนอย่างเดียว
ไอรอนอย่างเดียว
อย่างเดียว แล้วตัวนี้
ตัวนี้คือ อันนี้คือใช้ตั้งแต่46
โอ้โห
47 ถึงแฟร์เวย์จะใช้ตัวนี้ครับ
ก็คือ driver fairway ได้ถูกไหมครับพี่โอเคครับ
ใช่ครับ
ไหนลองดูสิ
ครับ
ทีนี้เราจะทำ
อ่า
9.0 นะครับ
9.0 อ๋อ
9.0
เมื่อกี้ 9.0 ที่บอกเนี่ยคือการวัด spine นั่นเองครับท่านผู้ชม
ครับ
ครับ
9.23 9.13 9.4 คือตรงนี้ต้องแข็งสุดแล้ว
อ๋อวัดหาค่าแข็งแล้ว
ครับแข็งทีนี้เราก็ได้ตำแหน่งที่แข็งสุดแล้ว
ครับ
ถูกไหมครับ เราได้ตำแหน่งที่แข็งสุดทีนี้เราก็มาทำไซส์ เราก็จะทำ270 กันแล้วกับ
207 207
เมื่อกี้ 274 และ 272 พี่เบนซ์บอกยังไม่พอใจ
9.0 ครับ ยังไม่พอใจครับ
ต้องเอาให้ได้เป๊ะ
ต้องเป๊ะครับต้องเป๊ะ
เป๊ะๆนะครับ
ๆโอ้โหแล้วทำไงต่อพี่มันแค่ 2จุดเนี่ย
เพราะว่า ตรงนี้แล้ว ถูกครับทีนี้ต้องระวังแล้วครับทีนี้ต้องมันจะ
โอ้โหอันนี้คืออันนี้เรียกว่า precise แล้วก็แม่นยำ
ครับ
ครับ
เลยนะอันนี้
ครับผม
เดี๋ยวดูซิว่า อันพี่เบนซ์เนี่ยจะเป็น Hand of God หรือเปล่า
ได้
นะรหัสพระเจ้าหรือเปล่าเดี๋ยวลอง
ครับ
ครับ
ดูหน่อย นะแค่นี้นะ2ปืนเนี่ยนะ
สองปื๊ดครับ270
ดูดิ2ปืนของพี่เบนซ์เป็นไงบ้าง
272
เมื่อกี้272อยู่ ก็ยัง272
ถูกไหมครับ
272
272ถ้า ด้านนี้270อันนี้แสดงว่า
200
ได้ละ
โอ้โห
ได้แล้วครับเนี่ยถูกไหมครับ
ก็คือ
ถูกครับ206 91เนี่ยจริงๆเนี่ย12เนี่ย ถามพี่กบเนี่ยปกติ 1 2 เวลาเป็นค่า frequency เนี่ย CPM เนี่ย
ค่าซี่ครับ
1 2 เราว่าไม่มีผลเลย
ไม่ แทบไม่มีผลใช่ครับครับผม
ไม่แต่ว่าทีเนี้ยเราจะทำ70ทีเนี้ยมันก็คือมันคิด72 เราก็หาค่าตรงกลางถูกไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ก็คือตัวเนี้ยได้แล้ว แต่เราเอา71ดีกว่า
ครับผม
71ดีกว่า
เพื่อให้มันอยู่ระหว่างกลางอยู่ระหว่างกลาง
อยู่ตรงกลางเลยครับ เอา 71เลยครับ
71ดีกว่า
อันนี้คือเมื่อกี้ได้ไป2ด้านแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
เอาด้านต่อไป71อีก
อาจจะเหลือ68
ไปดูต่อครับ โอ้ อันนี้นี่ดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่ผมบอกเลยเมื่อกี้ลองกันเองแล้วเรียบร้อยครับทำไม่ได้ครับมือจะขาดเอา269
ก็ถ้า 29
ครับ
271
271เป๊ะมากครับ
เขาเรียกว่า
อันนี้พี่เบนซ์นี่เหมือนหมุนวงล้อครั้งที่หนึ่งเลยนะเนี่ย
ได้แล้ว ครับผม
เรียกว่าอยากจะเสกเลขอะไรออกมาก็เสกได้
ครับต้องขนาดนั้นเลยนะ
ครับผม
โอ้โหอันนี้
ครับ
ครับผม
Hand of God นะฮะเนี่ย
ครับผม
คือเมื่อกี้บอก271 ก็ทำได้เลย
ครับ ครับ ต่อไปก็เราก็จะมาดูตรงนี้กันอีกทีหนึ่ง 9.0 นะครับ
มาดูช่วง 9.0
โอเคไปดูหน่อย
ช่วงที่ปลายก้านกันโอ
ครับ ครับผม
เมื่อกี้ได้แล้วก็คือได้ค่า
เคครับ
frequency ที่ต้องการแล้ว
ครับเราได้ตรงนี้แล้ว
ได้ครับ
ครับ
270 270เป็นไงพี่กบแข็งหนักเลยไหม
ถือว่าแข็งหนักอยู่ครับ
อันนี้ก็ถ้าเกิด
แข็งครับ
แข็ง
เป็นเฟกก็เป็นอะไร
ก็พูดง่ายๆว่าถือว่าเป็น X sharp ได้เลยครับ
โอ้โหเฟก
ครับผม
X เลยนะครับตัวนี้แล้วไงต่อ
ใช่ครับ
ต่อไปเราจะมาทำ
ไปทำหา spine
ครับผม
ไปหา
ด้านโลตรงนี้นะครับผมครับ
spine ก่อนด้าน butt นะ
ครับผม
ครับผมทำ
เมื่อกี้เอาทำต่อเอาเครื่องเดิม
ครับเครื่องเดิมครับตรงนี้ต้องระวังนิดนึงตรงนี้จะ
sensitive เลย
ใช่ครับตรงนี้ละเอียดมากคือถ้าเราพลาดปุ๊บเนี่ยจะเป็นของเสียทันที
ครับผม
โอ้ถ้าพลาดปุ๊บก็
ครับ
ครับ
ทิ้งเลย
ทิ้งเลยครับ 9.0 นะครับ ดูกันครับ
โอเค Hand of God นะฮะ 9.0 เมื่อกี้
ครับ
frequency ตรงแล้วต่อไปก็เป็น spine ตอนนี้ 9.0 โอ้โห
เก้า
เฮ้ย
เป๊ะเป๊ะมากครับ
โอ้
โอเคครับ
เป๊ะมากครับ
ครับผม
จุดศูนย์
ครับผม
9.005 นะครับทศนิยม
ครับ
3 ตำแหน่งคือ 05 เนี่ย มัน
แทบ
เรียกว่าไม่มี
ไม่ถึงหนึ่งครับ
จะไม่มีผล
แล้วเนี่ย
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีผลใช่ครับ
ไม่มีผลแล้วครับมันเบามากนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
ผมโอ้โหเป๊ะมาก
ก็ได้เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้
มือพี่เป็นตาช่างเขาเปล่าเนี่ยพี่
มันอยู่ที่มือนี้มือเดียวเลยครับ
คือมือซ้ายพี่นี่โอ้โหนี่เรียกว่าช่างทองเลยนะ
ครับ ครับต้องช่างทองนะครับเนี่ย
ครับ
โอ้โหสุดยอดมากพี่อันนี้คือแล้วอันนี้คือเสร็จแล้ว
ครับ เรียบร้อยครับ
อันนี้คืองานของพี่ที่ทำมาตลอด10
ครับ
ปี
ถูกต้องครับ
ผมบอกเลยนี่คือความชำนาญ
ครับ
ครับ
สำหรับคนที่ทำเรื่องนี้มา10 ปีนะครับพี่เบนซ์แล้วตัวมันก็ยังไม่เหมือนก้านที่เราขายนะพี่กบเนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
แล้วต้องไปทำอะไรต่อพี่
ทีนี้เราก็ส่งใช่ครับก่อนเราส่งไปโรงสีนี่ปุ๊บเนี่ยทีนี้เราก็ใช้สายตานิดนึง
ครับ เพื่ออะไรครับพี่แบบ
ทีนี้เรา มองหาความตรง
ความตรง
โอ้โห
นะครับการต้องตรงถ้าไม่ตรงเราก็จะทิ้งเลย
ว่า ว่า
อันนี้ก็คือหลังจากนี้เนี่ยเราเป็นโรงงานโลก้านนะครับผม
สุดท้ายแล้วครับ ก่อนครับ
แล้วก็ตัดก้านแล้วก็สุดท้ายส่งไปทำสีอีกที่หนึ่ง
ครับ ก่อนส่งทำสีแล้วครับ ทีนี้สายตาของเราแล้วอย่างเดียว
อืม ผมขออนุญาตส่องดูได้ไหมครับ
ได้ครับดูครับ
ได้
อันนี้ตรง
เดี๋ยวให้พี่กบส่งหน่อยนี่โอติส่งเลย
ดูที่ center ครับ
ครับ
ดูที่ center เลย
เป็นไงพี่กบ
อ๋อตรงนะ
เป๊ะเลย
เป๊ะเลยครับ
ปกตินะครับผมก้านถูกๆนะครับผมหรือก้านที่ไม่มีคุณภาพเนี่ยอาจจะทำที่ประเทศจีน
ส่วนใหญ่ครับ
เป็นหลักนะครับ
ครับ
อันนั้นก็คือทำ โดยที่แบบเรียกว่าเยอะๆนะครับทำหลายๆแสนก้านนะครับ
ทำเยอะครับ
ไม่มีการมา QC อย่างนี้
ใช่ครับ
ครับ
นะครับพันเสร็จปุ๊บออกมาเสร็จปุ๊บส่งทำสีเลย
ทำสีเลยครับ
ทำสีเลยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผมโรเสร็จปุ๊บทำสีเลย
ครับ ทำสีเลยครับ
คาร์บอนที่ใช้ก็ไม่ได้ใช้ของโทเล่ครับ
ครับ
ใช้ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ที่ในจีนนะครับผม แล้วก็คุณภาพในการโลสูตรในการโลก็ไม่เหมือนกัน สำคัญที่สุดครับก้านเนี่ยนะฮะดีไม่ดีเนี่ยอยู่ที่คาร์บอนนะครับแล้วก็
ครับผม
ใช่ครับ
คุณภาพในการที่เรียกว่าการทำออกมาเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยสำคัญมากนะฮะคือการที่ทำให้ก้านเนี่ยกลมแล้วก็ได้ค่าตามที่ ชาร์ตต้องการหรือสูตรต้องการ เป็นขั้นตอน inspect ที่สำคัญมาก และบริษัทนี้ครับ Trpx ก็ได้ไว้ใจพี่เบนซ์ของเราเนี่ยครับ
ครับ
ครับ
ที่ทำงานมาเป็น 10 ปีกับอันนี้เนี่ย
ครับ
ครับ
ไว้ใจให้ทำในตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้ ก้านทุกก้านนะครับผม ของ Trpx ผ่านมือพี่เบนซ์ทุกก้าน
ถูกต้องครับ
ครับ
ก่อนไปทำสีทุกก้านก่อนจะส่งขายทั่วโลกนะครับผม
ครับ
ครับ
ต้องผ่านมือพี่เบนซ์ของเราทุกก้านอันนี้เป็นความภูมิใจหนึ่งของคนไทยเลยนะฮะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ตำแหน่งนี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยผมเดินดูเองผมก็ไม่มีความรู้เรื่องการทำก้านนะอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำยากที่สุดนะ
ยากที่สุดครับ
ครับ
ใช่ครับอันนี้เนี่ยดูเหมือนง่ายเลยนะแต่ลองทำเองแล้วจะรู้เลยครับว่ามันไม่ได้
หัวใจแล้วครับ
มัน
ง่ายอย่างที่เห็นนะ
ใช่ครับ
ยากมากเพราะว่ามันต้องใช้ ความชำนาญมากๆถ้าแรงไปนิดเดียวก็
ครับ ใช้สมาธิครับ
หายแล้วครับเพราะว่า
ครับผม
ตำแหน่งเนี่ยมันเรียกว่าใกล้เคียงกันมากเพราะคาร์บอนเองเนี่ย
ครับ
มันก็บางมากอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
ครับ
สุดท้ายนะยังไงเดี๋ยวผม
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมก่อนแล้วก็อยากให้พี่เบนซ์เหมือนกับฝากอะไรนิดนึงนะครับผมการทำงานในประเทศญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างพี่เบนซ์ลอง
ครับ
อ่า
ฝากนิดนึงเป็นยังไงบ้างกับการทำงานกับคนญี่ปุ่น
คืออยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นทำงานกันเป็นทีมถูกไหมครับ
อือฮึ
ครับ
คือเรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็คือ เราก็มีคติประจำใจว่า ซื่อสัตย์ขยันอดทนแค่นั้นครับขอบคุณมากครับ
โอ้โหซื่อสัตย์ขยันอดทน
ครับผม
ครับผม
นะอันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นหลักการในการทำงานที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับพี่เบนซ์ยังไงวันนี้เนี่ยผมและทีมงานเนี่ยก็ได้พามาดูโรงงานทำก้านพรีเมียมนะครับ
ครับ ครับ
Trpx ซึ่งทาง Artofgolf ก็เป็น distributor ด้วยถ้าสนใจนะครับผมก้านที่เรียกว่าเป็นพรีเมียมจริงๆนะครับแล้วก็ทำออกมาได้คุณภาพจริงๆยังไงลองปรึกษาที่ทางร้านของเราได้